เกษตรอำเภอลำทับสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำระบบส่งเสริมการเกษตร ที แอนด์ วี System การถ่ายทอดความรู้ ประชุมคณะกรรมการทำงานขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรทางเลือกแก่เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันและยางพารา ระดับอำเภอ โดยมีนายนพรัตน์ ศรีพรหม นายอำเภอลำทับเป็นประธาน เพื่อให้คำแนะนำติดตามกำกับการดำเนินงานของโครงการ ณ ห้องประชุมจิตอาสา ที่ว่าการอำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ เข้ารับการอบรมแพลตฟอร์มและแอปพลิเคชันให้คำแนะนำการใช้ปุ๋ยและ Database แอปพลิเคชันรู้ดินรู้ปุ๋ย ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting เข้าร่วมอบรมหลักสูตรโดรนทางการเกษตรสร้างอนาคตเกษตรยุคใหม่ ผ่านระบบ Zoom Meeting เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาสื่อและเครื่องมือในงานส่งเสริมการเกษตร หลักสูตรการตัดต่อคลิปวิดีโอด้วย Power Director ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting เข้าร่วมงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร ครั้งที่หนึ่ง ณ ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแผ่นดินเสมอ จัดอบรมเกษตรกรด้านวิชาการ ให้ความรู้ในการทำการเกษตรผสมผสาน ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงครั้งที่สอง ภายใต้โครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรทางเลือก แก่เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันและยางพารา ณ ห้องประชุมเอราวัณ ที่ว่าการอำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ เข้าร่วมอบรมหลักสูตรท็อปซา หัวข้อการตรวจประเมินภายใน ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting การเยี่ยมเยียน เยี่ยมเยียนเกษตรกรหมู่ ห้า ตำบลลำทับ อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ พร้อมส่งมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานให้แก่เกษตรกร การนิเทศงาน สำนักงานเกษตรอำเภอลำทับ ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์กระบี่ ตรวจสอบบัญชีโครงการและเอกสารประกอบการบันทึกบัญชี โครงการกลุ่มแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันอำเภอลำทับ และกลุ่มแปลงใหญ่ยางพาราอำเภอลำทับ ที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด การสนับสนุน ติดตามความก้าวหน้าการปรับพื้นที่แปลงเกษตรเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรทางเลือกแก่เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันและยางพารา ในพื้นที่หมู่ที่ สาม ตำบลทุ่งไทรทอง อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ และตำบลดินอุดม อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ ติดตามความก้าวหน้าโครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรทางเลือก แก่เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันและยางพารา ลงพื้นที่ร่วมกับคณะตรวจรับพัสดุ ตรวจรับงานจ้างปรับปรุงแปลง ในพื้นที่ตำบลดินอุดม จำนวน สิบสอง แปลง ในพื้นที่ตำบลลำทับ จำนวน เจ็ด แปลง และในพื้นที่ตำบลดินแดง จำนวน เก้า แปลง รวมทั้งสิ้น ยี่สิบแปด แปลง จากทั้งหมด สี่สิบหก แปลง สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ สิบสี่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ตรวจติดตามการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรทางเลือก แก่เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันและยางพารา อำเภอลำทับ ในพื้นที่ตำบลลำทับ ตำบลดินอุดม ตำบลทุ่งไทรทอง และตำบลดินแดง อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ การจัดการข้อมูล ประชุมประจำเดือนธันวาคม เพื่อประชุมวางแผนและการดำเนินงาน โครงการอบรมปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และวางแผนการเบิกจ่ายงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชุมติดตามผลการดำเนินงานและการเตรียมความพร้อมในการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานโครงการส่งเสริมผลิตสินค้าเกษตรทางเลือก แก่เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันและยางพารา จากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ สิบสี่ จังหวัดนครศรีธรรมราช